สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 2566 นะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มาหาปู่อยู่กู่แก้วนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาปู่ครับ เข้าเด้อครับท่านผู้ชมครับ นะครับ เอา เข้าชุดไหนตัวไหนนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ <laughs> ปู่อยู่ปะครับพ่อ ปู่อยู่อยู่ อ๋อ ปู่อยู่อยู่นะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน <laughs> ฝันดีป่ะพ่อ บ่ฝัน พ่อบ่ฝัน เอาท่านผู้ชมนะครับ กะอันนี้หอระฆังปู่นะครับเนาะ กะยังทันได้เสร็จเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นจังบุญนะครับเนาะ เป็นจังบุญให้ถูกนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม มาฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ได้ยินว่าเข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังไปฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเลยค่ะปู่
เจริญพร
บ่ได้มาหาปู่นะปู่เนาะ งวดที่แล้ว
เข้าอยู่เมื่อกี้นี่ก็ได้ แต่ว่ามัน
ครับ
ให้บนออกล่าง
ให้บนออกล่างบ่ปู่
แม่น
ครับ ตัวใดปู่
ตัว 91
จังว่าบ่ได้พาเอฟซีธรรมดามาหาปู่สู่งวดเด้ท่านผู้ชม
แม่น เฮาก็อันนั้นเนาะ มัน
ครับ
บ่เข้า เฮาก็บังบ่เข้าจุด
ครับ โอ้ย โอ้
แล้วนะ
ครับท่านผู้ชม 91 ตรงๆ เลยตัวนี้ปู่
แม่น 91 เลย
โอ้ เลขหางเดียว
31 เป็นนี่ก็ 31
931 โอ้ เนาะปู่เนาะ สามตัวมาสองตัวกับมาสองตัวอยู่นี่ปู่
สอง
มาทั้งศูนย์มาทั้งเก้า โอ้ แม่น เกือบเป็นเจ็ดนะปู่เนาะ
แม่นเลย เอาชุดนี้เบิ่ง
ครับ
เบิ่งพอเป็นแนวทาง เอา เด้อโยมเว้ย มันก็
91 ตรงๆ เข้าแล้ว เอามาตรงเลขมักเทละปู่บัดนี้ <laughs> วิ่งบนล่าง อันนี้ทั้งเป็นชุดเดียวเลยตัวนี้ปู่
ชุดเดียวเลย บนล่างเลย
ครับ
นี่มันโยม <laughs> กระวังกระเวเลย
ครับปู่
เขาบนก็ซื้อแต่บนได้โยมก็ซื้อแท้ๆบ่ตีเขาเจ้าดอก
ครับ
มันบ่ เลขบ่เข้าโดนแล้วเนาะบ่ตีเพิ่นดอก
ครับปู่
มันจะแบ่งเอา
ครับผม
แท้ๆเขาเจ้าก็บ่อยากซื้อแล้ว มันเลขบ่เข้าโดนแล้ว
<laughs> เอาใกล้ปีใหม่มาแล้วเนาะปู่เนาะ ท่านผู้ชม
ลองเบิ่งอีกชุดนี้ คำเข้าชุดนี้ก็บางเทื่อมันก็ค่อยไป
ครับ คันได้เข้าละเข้ายาวเด้ท่านผู้ชม
แม่น เข้า
ครับ เข้ายาว ถ้าได้เข้าละเข้ายาวเด้ท่านผู้ชมนะครับ คือช่วงหนึ่งเนี่ยหลุดก็หลุดยาวอยู่เนาะปู่เนาะ
แม่น หลุดยาวนะ
สองสามงวด สามงวดอยู่ท่านผู้ชม
มันไม่อย่างสติเฮาบ่ค่อยดี เฮา
ครับ
จังเลขบ่ได้ คำว่ามัน
ครับ ผิดแล้ว เทิงปู่บ่ค่อยสบายเนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับ
เอามันเขาจะสองงวดแน่เราดอก มันสิจับได้
ครับ
เป็นตัวหน่อยนะเน้นให้ได้
โอ้ มักแต่ปูเลขนี่ 450มาอีกแล้ว50มาอีกแล้วท่านผู้ชม วิ่งบนล่าง4กับ5บ่ปู
แม่น
เด่นที่5เลยบ่ครับผม
เด่นหา
เด่นที่5ครับ450หางเดียว
คือบ่สิบ่ตำเลขอันเพิ่นดอกบัดนี้ <laughs> เลขแปลงหมู่เลขคนบ่มักได้นี่เนาะ
ครับ
50นี่คนมักเด้ค่ะปู่
แม่น
50นี่50 57นี่อันทุกงวดค่ะ
50 54 40 57กัน49เนาะครับผม อันนี้คือยังปู
กลับหัว
กลับหัวด้วยบ่ปู
กลับมันนี้
เพื่อเป็น 46บ่ปู
เขาบ่บอกกลับมันบ่อยากกลับนะโยมมาตีแต่
อ๋อ
เดี๋ยวพอปู่บ่กลับให้แน่เพราะว่าลองให้กลับ
เอาปู
กลับตัว49นี่แหละ
สามตัวมาสองตัวคือบ่มีในนี่บ่มีสี่บ่มีหาบ่มีศูนย์คือเป็น
เออบ่มีก็ยานมันคนละสูตรอันนี้มันต่างหากเด้
คนละสูตร
เอออันนี้มันต่างหากอันนี้เอามาให้เบิ่งซื่อเด้
อันนี้คนละสูตรได้อท่านผู้ชมเด้อ
อีกสูตรหนึ่ง
เออมันถูกเฮายังจับใส่เด้
ครับ
ค่ะ
ครับ
คำมันบ่ถูกกับสูตรแล้วก็มันก็ไปเพราะมันแล้วก็ยามัน
ครับปู
มันก็มาเจ็ดตัวหนึ่งนี่เด้
ครับผม อืม กระติด7 5 7นี่เนาะปูเนาะ
เออ
ครับถ้าผู้ใดมักหนึ่งก็ไปใส่1
มัน
5ท่านผู้ชม1 5 1 4
สิไปทางใดก็ยามันแต่ว่าของเฮาเป็นสูตรนี้กับสูตรนั้นคำ
อ๋อ ครับ
คือว่าตัวเด่นของเขาเจ้ามีเด่นก็จับใส่เอานะเอาให้เบิ่งซื่อๆนะ
เป็นคนละสูตรเนาะปูเนาะ
มันอันนั้นมัน
อืม
ให้เบิ่งซื่อๆนะ
ไอ้งวดที่แล้วท่านผู้ชมเบิ่งงวดที่แล้วของปู โอ้นี่แม่ นี่ครับล่างสองคูบนกับสองคูสามคูอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ1
แม่น
ธันวาบ่าวเถาบริมาหาปู
นี่ก็ตัวกัน
91 ตรงๆนะครับอันนี้งวดที่แล้ว มา91เนาะปูเนาะตัวนี้เนาะปู
แม่น
เอาวงให้เพิ่นก่อน จับนะ
นี่มันวนอยู่แต่น้ำเหล็กรถนี่
<laughs> ทะเบียนรถบ่ปู
อันนี้
โอ้
ชุดนี้ก็49ก็ระวังยัง49อยู่
อืมค่ะ
ครับผม
ฝันดีบ่ค่ะปู่ปล่อยเลขแล้ว
มันบ่ค่อยฝันหรอกมัน
เออ
บ่ค่อยสบาย
ครับบ่ค่อยฝันบ่ปู
ค่ะ
อันนี้ งวดนี้เนาะปูเนาะ
แม่น
เน้น50บ่ปู
เอ้ยหาซื้อกันนี่แหละ
50กับ57หาลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชม
มาเจ็ดมันยังหนักลางเนี่ยเด้
ครับผม
มันจะเป็นลาง
ครับ
มาเจ็ดเขามา
50จะเป็นบนมาปู
แม่นแล้วเขาว่าอันนั้น้ว่าก็มันก็เป็นได้เบิดนั่นล่ะมาหางหนัก
โอ ครับ ครับ
จังหน่อย
มาได้หมดติปู
ว่าย่าน404นี่แหละเดี๋ยวนี้ตัวนี้
04ติปูนี่บ่
แม่มันแห้งเลย
อืม
ตัวนี้ 04มาแห้ง
ครับ
แต่ว่ามันหังเลขนั่น
ครับ
ตัวนี้มันเลขนั่น
ครับ
ทั้งแห้ง 04 แฮงกว่า 50 ซ้ำ
ครับ
ค่ะ
ชุดนี้
ปูคือเด่น 05 50 ค่ะ
แต่ยามัน แต่ว่ามันเลขมัน
แต่ว่า 40 น่ะมาแฮงกว่า
เลขเจ้าบ่มัก
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆ นะครับผม
แต่ว่ามันมาอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เห็นบ่ 04 กับ 400 น่ะมันออก
ครับ เอา
ค่ะปู
งวดวันที่
ปีกายนี่ดิ ปีกายนี่ตัวมันออก
14
04 กับ 40 นี่เด้มันออกเทื่อเดียวกันเลย
บ่ปู งวดใดปู
ปีกายนี่แหม
ครับ
มันออก 04 บน
เอานะครับ
04 ล่าง
วิ่ง
40 บน
วิ่ง 4 กับ 5
แม่น
บนล่างเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ หางเดียวไปเลย
หางเดียวแล้ว
450 ครับปูว่า นะครับ 50 54 นะครับ 40 นะครับ 57 นะครับผม
เลขกลับเลย 50 40 นี่
กัน
กลับด้วย
กลับแล้วเลข 40 50
ค่ะ
เอานี่หกประตูโลดนี่ เอาง่ายเว้ย
กัน 49 เนาะปูเนาะ นะครับผม
นัก 04 05
ปูว่ากลับหัวเป็น 46 นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น กันกลับ
กลับหัวเป็น
มันบ่เขียนให้เพราะให้เฮาได้ว่านี่โยมมาให้หลายเทื่อแล้ว ชุดนั้นก็ให้ฮะ 94
สามตัวมาสองตัว อันนี้คนละสูตรเนาะปูเนาะ
เออ
มี 1 มี 7 มี 8 อันนี้คนละสูตร
วางให้เบิ่งซื่อๆ แท้อันนั้นแหละ
ครับ
วางให้เบิ่ง วางให้ซ่อมเบิ่ง แล้วก็ผู้ใดมีตัวดีตัวหยังก็จับไปใส่ให้นะ มันก็มากู้เทื่ออยู่
ครับผม นะ อันนี้เน้นที่ 5 เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม เน้นเลยหางเดียว 450 ท่านผู้ชม
แม่น
50 นะครับ 57 นะครับ อันนี้เน้นบน อันนี้เน้นล่าง
แม่น
ท่านผู้ชมตัวกัน กันคือ 49 ปูว่าให้กลับเก้า แม่น กลับเป็น 6 นำ 49 46 สามตัว เอาเขียนตัวใหญ่ๆ เขียนตัวใหญ่ๆ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ เพิ่นจึงเห็นชัด นี่
ลองเบิ่ง
อู้ บ่ได้มาหาปูแค่งวดเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม
<laughs>
โอ้
มักก็เอา บ่มักก็
เนาะปู
เบิ่งไปพิจารณาไปละ
ครับ เดินดีแล้วเนาะปูเนาะ
ว่าเขาเลขเอื้อยจะฝันแล้วเด้
แม่นครับ 50 เนี่ยครับ เพิ่นฝันคักๆ ปู
นี่ก็คือกัน
นี่ครับ เพิ่นว่าคักๆ เพิ่นว่า โอ้
เพิ่นฝัน เขาว่าบอกเป็นตัวลงไว้ มันบ่พลาดสองตัวนี้ดอก ครับ เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
กับอันนั้น
จะให้โชคว่าซั่น
แม่น
เรามาแล้วก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดความสะอาดอยู่ในเฮียนอยู่ในหยังให้ไหมครับ นอนหลายคืนบ่ฝันนี่ปูจนจะกลับเด้
แม่น
ครับผม
ภูมิเจ้ามันดีอยู่แล้วนะ มันถือคืองวดเนาะ
ภูมิดีอยู่ปู ภูมิดีดี
ภูมิดี
ครับ เพิ่นปกปักรักษา
ตั้งแต่เจ้าขึ้นเฮือนมานี่มันบ่พลาดจักเทื่อเด้ ถ้าเบิ่งซ่อมเบิ่งนะ
ตั้งแต่ขึ้นเฮียนเจ็ดงวดติดปู มีหลุดอยู่สามงวดปู
บ่
แล้วก็เข้ามานี่สามงวดแล้วครับผม
แต่เลขฝันสำบัตินี่มันก็ในนอกก็เลขคำนวณเด้
ครับ
เลขฝัน
ครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ปู่กู่แก้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้ของงวด อันนี้งวดเก่าปู่พี่น้องนะครับ งวดเก่าครับ 91 ตรงๆ นะครับ กับบ่หลายคู่นะครับ 31 91 0 03 50 เท่านั้น กันมี 39 กับกัน 41 กับห้าคู่หกคู่นะครับ ก็ถือว่าตรงๆ นะครับท่านผู้ชมนะครับ 91 เอางวดนี้นะครับ หาได้โชคเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เข้าก็คือเข้าตรงคือกันนั่นแหละ
สีมามาตรงมาปู่
เอาเพราะว่าเขาจับตัวตรงให้เลยเด้ ตัว
ครับผม
ตัวกลับให้เป็นตัวเผื่อซื่อๆ เลย
ครับ
นี่แหละ จับก็จับแบบตัวตรงแหละ แบบ
ครับปู่
เผื่อมันไปก็เป็นตัวเผื่อเนาะ
แต่ว่าก็กันกลับตัวไว้นำนะปู่เนาะ
แต่กันนั่นก็ดีล่ะ คำว่ารอบคอบ
ครับผม
แน่นอน
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ผมมันได้ลอตเตอรี่ตัวนี้ ได้ 05 หรือ 50
50
50 ละปู่ ผมก็เอา 50 ละพี่น้อง เพราะว่าเลขฝันพี่สาวนำละปู่ ผมเลยเอาไว้เลย จะหา 750 นำอยู่ปู่ เอาพี่น้องผู้ใดมักนี่นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปู่
บ่มักก็สิบ่มัก 4554 เท่านั้นแหละ
แม่นปู่
เลขนี่เด้
มันเป็นเลข
มันออกยาก
ไม่ออกยากไหมปู่
แม่น
หาได้โชคเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
คือ 04 05 เพิ่นสิซื้ออยู่นี่
ครับ หาพี่น้องอยู่ทั้งกรุงทงกรุงเทพฯ หาได้โชคนะครับ ได้เงินมาเที่ยวบ้านเฮาปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดกำลังเดินทางก็ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ให้ได้โชคนะครับ ได้โบนัสแล้วก็ให้ได้รางวัลนำครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชมครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ